ประกาศ ประกาศ เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานแม้ชีวิตจะงดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอให้เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีโดยไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอ สวัสดีพี่น้องคนไทยที่รักที่เคารพครับ สวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดชัยนาท ที่รักนายกทุกคน ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนครับ ที่ไว้วางใจ จะให้ผมเป็นนายกอีกหนึ่งสมัย ขอคืนความสุขให้เธอ ประชาชน งานการไม่ทำนั่งเล่นแต่ TikTok ใช้ฟีดมันทั้งวันไม่ยอมนอนนอนนอนพ่อทำงานลูกทำทรง ลูกทำอะไร ชัยนาทเว้ย ชัยนาทเว้ย งานการไม่ทำลำแต่ TikTok ไป งานการระบายทำลำแต่ TikTok ไป งานการระบายทำลำแต่ TikTok เพราะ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 งานการไม่ทำลำแต่ TikTok งานการไม่ทำลำแต่ TikTok ใครเต้นสวย ใครเต้นดีเอาเสื้อไปตัวหนึ่ง พร้อมไหมชัยนาท One two three ไป ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายฟีดพี่สาวสวยๆเซ็กซี่น่ารักจังหนอโอ้อัดเขาโอ้โหปั๊มปั๊มปั๊มอันเท่าดีมันลึกเกินกักจะเข้าไปดำดำพี่อยากจะรู้มีแฟนยังจะเธอสายจะบอกมาโยกย้ายโอ้เบบี้อย่ายาจะชิดซ้ายสับเป็กมาว่ามาถูกใจ สวยก็หมวยพี่ก็รู้หัวใจก็เดียวก็สวย ทำความรู้จัก การงานไม่ทำเลยนางเลยแต่ TikTok ไทยฟีดมาทั้งวันไม่ยอมช่วยหน่อย พอทำงานลูกทำทรง เอา one เอา one two three ไปงานการไม่ทำลำแต่ TikTok เยอะ งานการไม่ทำลำแต่ TikTok เฮ้ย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  งานการไม่ทำลำแต่ TikTok อดอก TikTok อดอก TikTok งานการไม่ทำลำแต่ TikTok อย่ามา อย่ามา เซิร์ฟไว้เซิร์ฟไว้เซิร์ฟไว้ การงานไม่ทำด้านหลังว่าไง ไทยฟีดมาทั้งวันไม่ยอมนอนนอนพอทำงานลูกทำทรง ไม่ เธอสวยเกินต้านถูกอกถูกใใจเธอมวยกูตกสเปคเลยนะก็ส่งหัวใจรัวรัวถ้าเธอก็เต้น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 แรงไปปีเตอร์เธอหลุดเฮ้ยเฮ้ยปากเธอรออยู่บนจมูก ถูกใจนี่ก่อนใช่ไหมนึกว่าเป็นผีมาจากป่าช้าไม่รู้และไม่เข้าใจแล้วทำไมปีเตอร์เธอดีจังวะสามารถเป็นผีเป็นคนมันเกิดไปแล้วกูอยากจะมากูอยากจะมา การงานไม่ทำเลยดังเล่นแต่ติ๊กตอกไทยปีนมาทั้งวันไม่ยอมนอนนอนพอทำงานลูกทำทรง เอาวันเอาวันทูทีไปงานการไม่ทำหลับแต่ติ๊กตอกเฮ้ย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 
เฮ้
งานการไม่ทำหลับแต่ติ๊กตอก
เฮ้
งานการไม่ทำหลับแต่ติ๊กตอกอะดอกติ๊กตอกอะดอกติ๊กตอกอะดอกติ๊กตอก งานการไม่ทำหลับแต่ติ๊กตอก เฮ้ย อ่ะไม่ทำ
ไม่ทำ ติ๊กตอก
ไอชอบไปไหนวะ
ไม่ยอมนอนนอนนอน
พอทำงานลูกทำทรง One two three ไปงานการไม่ทำหลับแต่ติ๊กตอก
เฮ้
งานการไม่ทำหลับแต่ติ๊กตอก
เฮ้
งานการไม่ทำหลับแต่ติ๊กตอกอะดอกติ๊กตอกอะดอกติ๊กตอก งานการไม่ทำหลับแต่ติ๊กตอก ติ๊กตอกติ๊กตอก เว้ย ตากล้องประจำเหรอเนี่ย ไอ้สัตว์เดี๋ยวก็ไปลงติ๊กตอกอีก ชัยนาทยังโสดอยู่ส่งเสียงหน่อยแล้ว โอ้ เกินความคาดหมาย ไม่รู้ว่าชัยนาทจะต้อนรับแป้งฝุ่นแบบนี้ เชื่อไหม ไปที่ไหนก็ไม่มีคนดูกูเลย กูโคตรรักจังหวัดชัยนาทเลยว่ะไอ้สัตว์เอ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ยังจำแป้งฝุ่นได้ ขอบคุณที่ทักแป้งฝุ่น แต่มีคนหนึ่งครับ เด็กคนไหนก็ไม่รู้ ทักผมว่า แจ็คแป๊บโฮ โฮพ่อเงโฮเฮีย ไอสัตว์ทำเสียงนายกให้ฟังกูก็ยังว่ากูเป็นแจ็คแป๊บโฮอยู่เลย อะไรนะคะ อยากมีผัวต้องทำเสียงไหนคะ เอ๊ อีนางมาลาย เชื่อไหมผมทัวร์คอนเสิร์ตทุกจังหวัด มีแต่ผู้หญิงขี้เหร่ทุกจังหวัดถึงว่าไอ้เหี้ยคนหน้าตาดีมารวมอยู่ที่นี่หมดเลย ขอบคุณครับ น่ารักที่สุดเลย เกินความคาดหมาย มีเพื่อนๆต้อนรับเยอะแยะมากมาย ผมเชื่อว่า เมื่อกี้นี้ใครได้เสื้อไป โอ้โชคดีมาก เสื้อผมไม่มีขายนะครับ เคยทำขายแล้ว ขายไม่ได้ กูก็ต้องเอามาแจกแบบนี้แหละ เหลืออีกไหมทิศ ขอบคุณมาก เหลืออีกหนึ่งตัว สุภาพบุรุษได้ไปแล้ว ให้สุภาพสตรีบ้าง เออให้สุภาพสตรี เราเป็นผู้ชายต้องเสียสละประยุทธ์พ่อมึงกูชื่อแป้งฝุ่น มึงเอาชื่อนี้ออกจากหัวกูได้ไหมประยุทธ์ประยุทธ์เนี่ย เออไอ้เหี้ยกูชอบก้าวไกล ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วยนะ ให้สุภาพสตรี สุภาพบุรุษได้ไปแล้ว ขอผู้หญิงครับ ผู้หญิงคนไหนที่รู้ตัวว่าตัวเองหีดำเดินมารับเลยครับ โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยมั่นใจสุดๆ มัน มัน มั่นใจที่สุดเลยโอ้โห นัด นัด มึงไหว้เลยไหว้ผู้หญิงคนนี้เลยไหว้เลย ไหว้เลยไหว้ไหว้ไหว้เลยไหว้สวัสดีครับเออ นมใหญ่กว่าหัวพ่อมึงอีก อะไรอ่ะ ถ่ายรูป อ่ะ ถ่ายรูปก่อน ถ่ายธรรมดาก็คงไม่ได้ เป็นรูปแรกใน Facebook ที่คุณเอาไปโชว์ใน Facebook ของตัวเอง โพสต์ตัวใหญ่ๆเลยถ่าย ถ่ายรูปคู่กับกระเจียวแป้งฝุ่นมาแล้ว จ๋า เฮ้ยน่ารักทุกคนเลยอะ ตั้งใจมาดู ผมตกใจตกใจตั้งแต่ยอดแชร์นะครับยอดแชร์ที่แชร์ใน Facebook ผมปกติคนกดไลค์ประมาณเก้าสิบกว่าคน คนติดตาม สองแสน คน อะไรวะ เฮ้ย วัยรุ่นกลุ่มไหนว่างเอาอีนี่ไปลงแขกใช่ปะ งุงงิงงุงงิง กูไม่เป็นนั้นพูดเลยเนี่ย ว่าไงพี่เทศโอ้ย ยัดหายี่ห้ออะไรทำไมเมาจังวะ อะไรนะ รักคนมีเจ้าของอ่า ไม่รู้อ่ะกูเอาตังก่อน ไม่รู้ได้ไม่ได้ไม่รู้อ่ะ ได้ได้เดี๋ยวเอาให้เอา เอาวะเอา เด็กๆดีกว่าผมอยากได้เด็กๆอ่ะเด็กๆขึ้นมาสักคนได้วะ เออ เด็กๆได้ตัวตึงดิ แล้วเดี๋ยวพวกมึง ไอ้มาเอ็นเสื้อส้มมา มาเสื้อส้มมาดิ เออ เสื้อส้มมาเออตัวนี้มา เออ มาผู้ชาย เออเอามามามาเออ ตัวตึงชัยนาทครับ อ่า อ่า สามคนเลยไอ้ไอ้กุมขแมมา อ่า สามคนมา มารู้โชคมามารู้โชคมามายืน นั่งแทงบอลนี่ไอ้เฮียเนี่ย บนไทยเฮียไทยต่อเยอะ ยืนสี่คน อ่าอยากชื่ออะไรครับ
นายครับ
พูดดังๆดิ
นายครับ
พูดดังๆ
นายครับ
กูให้มึงพูดคำว่าดังๆ
ดังๆ
แค่นั้นแหละ ชื่ออะไรครับ
โยครับ
อะไรนะ
อะไรนะ
แอบไอสัตว์เด็กชัยนาทกวนตีนแล้ว ชีวิตยังมีค่าอย่าซ่ากับเด็กชัยนาทนะเว้ย ชื่ออะไรครับ
โยครับ
น้องโยโยมากับใครครับ
พี่จอยครับ
จะไปรู้มึงเลยเฮียจอยไหนอะ พี่สาวแม่พ่อ
พี่สาวครับ
มากับพี่สาวใช่ไหมพี่สาวมีผัวยัง
มีแล้วครับ
พี่สาวมีผัวยัง
มีแล้วครับ
เอาดีๆจริงๆใคร
มีแล้วครับ จริง
ชี้มั่วตัวไอ้เหี้ย มากับใครครับน้องโยเอ้ยมึงชื่ออะไร มึงชื่ออะไร นาย
มากับพ่อแม่ครับ
มากับพ่อแม่ พ่อแม่ได้กันกี่ทีละ
ไม่รู้
เคยเห็นพ่อแม่ด่ากันไหม
เคยอะ
เขาด่าว่าไง
ไอ้เหี้ย
ด่าว่าอะไรนะ
ไอ้เหี้ย
อยากได้เสื้อพี่แป้งฝุ่นไหม
ไม่ครับ
ไอโอฟังกูนะ ขึ้นมาหาพ่อเหรอ อยากได้เสื้อพี่แป้งฝุ่นไหม
ไม่ครับ
กูกูขยันขยอให้ก็ได้เฮีย เออเอาเปล่า
ไม่เอาครับ
ระหว่างเสื้อกับตังอยากได้อะไร
เสื้อ
ไอสัตว์นี่ต้องไปเช็คสมองแล้วเนี่ย เสื้อกับตังเอาตังอีกเอ้ยเอาเสื้ออีก เออ อยากได้อะไรเสื้อกับเงินอยากได้อะไร
เสื้อ
อยากได้เสื้อ ถ้าได้เสื้อแล้วจะเอาไปทำอะไร
เช็ดตีน
กูคงอยู่ไม่ได้แล้วไอ้เฮียชัยนาท ได้เสื้อกูก็เอาไปเช็ดตีนซะอีก เด็กเฮียเอ้ย เออจิบหายเอ้ย ชื่ออะไรครับ
เชอรี่ครับ
ชื่ออะไรนะ
เชอรี่
คนเฮียชื่อเชอรี่ เอางี้แล้วกันครับสี่คน สี่คนยืนตรงนี้ครับ ยืนตรงนี้เลย ใครร้องเพลง ร้องเพลงได้เอาเสื้อไปเลยแต่ถ้าใครร้องเพลงผิด ถอดทีละชิ้น ใครร้องผิดถอดทีละชิ้น ใครร้องได้รับเสื้อของพี่แป้งฝุ่นพร้อมเงินรางวัลอีก สี่สิบบาท โอ้ยอะไรล่ะใครอ่ะ เออ เอามีให้สี่สิบอ่ะ กูไม่มีเยอะอ่ะ เพลงเอามาจากคนดูอยากให้ร้องเพลงอะไรครับ ทรงอย่างแบดเออ ทรงอย่างแบดครับร้องไม่ได้ ถอดครับ ทรงอย่างแบดแซดอย่างบอย
เธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอย
ทรงอย่างแบด
แซดยังบอย
เธอไม่เห็น
อ้าว ถอดครับ อ้าวถอดครับ อ้าวไอสัตว์ เพลงเขาออกจะดัง โอ้โห ไม่ได้ต้องถอดครับถอดทีละชิ้น อ่ากติกาครับกติกาคือแต่กติกา เอาเพลงอะไรต่อครับ ฮะ เพลงอะไรนะ อ๋องานการไม่ทำเออ งานการไม่ทำนางเล่นแต่ติ๊กตอกไทยฟีดมันทั้งวัน
ทำงาน
ทำอะไร
งานการไม่ทำลำแต่ติ๊กต็อก
ตอกตอกตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอก
งานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอก
ตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกตอกติ๊กตอกงานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอก อ่า ไอ้สัตว์ถอด ถอด ถอดเสื้อ เอาละ เออ ข้างหลังครับเพลงอะไรครับ ฮะ ธาตุทองซาว เอาละหนักละ ธาตุทองซาว
โย่นี่เสียงเรียกวัดแข่งแล้วเหมือนพวกมึงอเลกงัดพูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟัง
จนกว่าจะกิ้งมันก็กิ้งมาก่อน
ก็แล้วเว้ยมาเลย
ถอดครับ อ๋อรองเท้าก่อน อ๋อมีรองเท้า มึงดีนะที่ถอดรองเท้าเออไอ้เฮียนี่ไม่ใส่รองเท้ามาด้วย แล้วแต่มึงไอ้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 โย เออ อีกเพลงเอาเพลงเลยเอาเพลงนี้แหละธาตุทองสาวเอาให้จบเออ เอา ยองทูจีโยนี่ก็เสียงเด็กวัด
แข่งแล้วเหมือนว่ามึงอเลกงัดพูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนักกว่าจะ
ดิ่งมันก็วิ่งมาก่อนมึงกำลังซิ่งมันก็วิ่งมาก่อน
ก่อนจะนิ่งก็สิ่งมาก่อน ก่อนก่อนก่อนฟังเพชรเพชรเพชรแวววาวเพชรเพชรเพชรแวววาวเพชรเพชรเพชรแวววาวเพชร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 
One two three
เพื่อนเพื่อนน่ะคุณลดแหลกสัตว์แม็กซิ่งกัน
แม่งสิ่งกันจัด
ไม่ได้ก็ถอดครับ เข็มขัดมันอยู่กับกางเกงครับไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ เมื่อกี้รองเท้ามันไม่ได้อยู่กับกางเกง ไม่ได้ครับ ถอดครับ ถอดครับ กติกาครับเร็วๆครับ เร็วๆครับไอโยหนาวแล้วครับ เร็วๆครับเออกติกาคือกติกาครับ อ่าโอเคเอาเพลงอะไรต่อครับ ธาตุทองไปแล้วสองรอบแล้ว อะไรนะ ฮะ สาวบางโพ เอาสาวบางโพ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอบอกสาวบางโพไอ้นี่ทำหน้า คือกูเกิดมาในในท่าทองสาวอ่ะ เข้าใจปะเกิดมาในทรงอย่างแบดไอ้เหี้ยบอกสาวบางโพ สาวบางโพ คิ้วก้องหน้าคมผมยาวต้องตาโหสาวบางโพนั่นโก้จริงๆ
ความบางโพนั้นโก้จริงๆ
เฮ้ย ถอด อะไรอ่ะ ไม่ต้อง ใส่เกงในมาป่ะ เข็มขัดอ่ะได้เข็มขัดเออได้เข็มขัด อะไรนะ ผมมารุ่มมารวยให้ผมเป็นกกต คุณยังมาเถียงกกต เออ โอเคนะอ่า อีกเพลงหนึ่งเพลงสุดท้าย เพลง สุดท้าย เอาง่ายๆเลย ฮะ เพลงช้าง โคตรง่ายเลยช้าง ช้าง ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกคอยาวหาง เรียกเรียกแวววาวหาง
มีหูมีตาหางยาว
เอ้าช้างช้างช้าง
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันแต่โตไม่เบาจมูกยาว
อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว อ้าว ไอสัตว์เพลงโคตรง่ายเลย มึงหาหมาพ่อเหรอ ถอดครับ ถอดถอด เอาเอาเอาผ้าผ้าผ้าเอาผ้าปิดหน่อย อะไร อ่าคุมอันนี้คุมได้ปะไม่ได้ เอาผ้าปิดอ้าว ได้ไอ้เหี้ยกติกาคือกติกา เออการเอาไว้ อะไรอะ ก็มึงอะ ก็เลยไอ้เหี้ยมันก็จะปิดอยู่เนี่ย ก็ปิดให้มันก่อนที่มึงก็รู้เนี่ย มันร้องไม่ได้ไง ไม่ไม่ได้บัง อ๋อ ช้างครับ ช้างร้องไม่ได้ ช้างร้องไม่ได้ อ่า กติกาคือกติกานะครับ เอ้า ไอ้เหี้ย ขอเสียงให้พี่แจ๊ดหน่อยพี่แจ๊ดพี่แจ๊ด
คอนคอนเสิร์ตมึงคอนเสิร์ตมึงมีกรี๊ดเท่าตอนตอนหันกล้องมาให้กูป่ะ
อะไรนะพี่
คอนเสิร์ตมึงอะมีตอนหันกล้อง คอนเสิร์ตมึงอะมีคนกรี๊ดเยอะกว่าตอนหันกล้องมาหากูป่ะ
คนกรีดผมเยอะเลยพี่แจ๊ดครับ
พี่ระดับตำนานอีกปีพี่ก็เป็นนักคอมแล้ว เดี๋ยวไปนอนแรงกับเมียมึงนะวันนี้
แจ๊ดเมียน้องครับพี่แจ๊ดเมียน้องเองเมียน้องเอง
เมียมึงตัวร้อนมากเป็นเมน
เอาเสียงให้พี่แจ๊ดหน่อยแล้ว ถึงอ่างทองแล้วครับเขากำลังจะมาหาพวกเรานะครับเซอร์ไพรส์สุดๆนะครับพี่แจ๊ดชวนชื่น ใครอยากเจอพี่แจ๊ดไหมครับ ไม่มาหรอกครับผมพูดเล่น เดี๋ยวเคลียร์กับไอ้เฮียนี่ก่อน อ่ะ เพลงช้างช้างใช่ไหม เฮีย พี่แจ๊ดมาเอาสลือไปเฮียนี่เลย เดี๋ยว ถือ ถือ ชัยนาทเว้ย
พี่ควยทิมหลัง
เอาเอาเอา สองคนนี้น้องสองคนนี้น้องโยกับน้องนายใช่ไหม น้องโยใช่ไหม น้องโยกับน้องนายอ่ะเสียงตบมือให้น้องโยน้องนายหน่อยครับ เอ เอ ไปโยไปลง ขอบคุณน้อง น้องอะไรนะ
เชอรี่
น้องเชอรี่ครับเสียงตบมือให้น้องเชอรี่หน่อยครับ เขาตบมือให้มึง มึงแทนที่จะขอบคุณเขา เขาตบมือให้มึง ทั้งชัยนาทเขาตบมือให้มึง แทนที่จะขอบคุณเขา ขอบคุณเขา